And services.
สวัสดีค่ะ
K C R G dot com slash care.
วันนี้พี่อ๋อยทำพาสต้าให้ทานนะ
Please show you care.
นี่เส้นสปาเกตตี้พี่อ๋อยเพิ่งเนี่ย
Score getting in the way of
เพิ่งนึ่งเสร็จต้มเสร็จ
loans through NetCredit
พี่อ๋อยจะตักใส่จานให้ดู
dollars. So check your eligibility on net credit dot com
นี่
without affecting your credit score. You may
เส้นสปาเกตตี้เวลาเราเอาขึ้นมาจาก
credit a more personal
ต้มแล้วเราก็เอาน้ำมันมะกอกใส่ลงไปหน่อยนึงนะ มันจะได้ไม่ติดกันนี่พี่อ๋อยตัก พอดี
K C R G T
ก็ไม่ได้ทำยากเพราะว่าเอ่อเครื่องเราก็มีแล้วเนาะพี่อ๋อยจะเลยจะตักมาจะมาตักให้ดูว่าทานกันยังไงเนาะ
The path to recovery starts at our clinic.
แล้วก็มีน้ำซอส
Hearing and Tinnitus Center in High
เป็นเขาเรียกอ่า
Jackie Cannon, only on
อัลเฟรโดมันเป็นน้ำซอส เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอานี่ก่อนนี่ เดี๋ยวนะคะ สักครู่พี่อ๋อยจะเอาน้ำซอสอันนี้ให้ดู นี่ไงคะ นี่ แล้วก็มีกุ้ง มีกุ้งอยู่ในนี้เขาเรียกอ่า shrimp Alfredo ถ้าเราจะเป็นใส่ไก่ก็ได้นะ น้ำซอสเขาก็จะมีขายตามตลาด เราก็แค่เอามาเปิดเปิดขวดแล้วก็เนี่ย พอดีวันนี้คนที่บ้านอยากทาน ก็เลยเดี๋ยวพี่อ๋อยตักให้ดูนะ นี่เอาน้ำซอสราดไป เห็นไหมคะ นี่เขาเรียก shrimp Alfredo เห็นไหมคะ แล้วก็มีกุ้ง
And Tori's back with round two of her
บางคนเขาก็คงเคยเห็นแล้วแหละ
summer ready.
พี่อ๋อยจะใส่กุ้งลงไป เห็นไหมคะ นี่มีกุ้งพอดีจะตักให้คนที่บ้านทาน เที่ยงพอดี แล้วก็จะใส่ชีส Parmesan cheese นะคะ เสร็จแล้ว นี่โรยหน้าไป
And Amy Robach with what
เป็นชีส นี่เห็นไหมคะ
Thanks so much for joining
น่าทานไหมเอ่ย
Need to know. I'm
เสร็จแล้วค่ะ Chicken Alfredo เออไม่ใช่ Chicken Shrimp กุ้งนะคะ เป็นกุ้งวันนี้
Filling in for T J
Shrimp Alfredo
who have a really tough assignment.
ใส่เส้นพาสต้านะคะ โอเค มาทานอาหารกลางวันด้วยกัน รักทุกคนนะคะ
Bring in Amy and
สวัสดีค่ะ
With a peek at those preparations underway at Buckingham Palace.